ที่รัก
ครับ3 2 1 สวัสดีครับพวกเราเก่งน้ำปิ
3 2 1 สวัสดีครับพวกเราเก่งน้ำปิ ง
ง
พูดต่อได้พูดต่อได้
วันนี้ทุกคนอยากเห็นน้ำปิงทำเมนูอะไรครับ สปาเกตตี้
นี่ไงเราไปเรียนฝรั่งเศสมาพอดี
มันค่อนข้างจะ ไม่ทุกคนมัน basic เกินไป วันนี้มาตรฐานขั้นต่ำของเราคือจะต้องเป็น
คืออะไรคะ
beef Wellington นี่คืออาหารแบบพื้นบ้าน
เออ
ที่เรารับประทานอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า
พื้นบ้านของใครคะ
ของฝรั่งคนอื่นนะของพี่ๆชาวต่างชาติ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แต่ว่าจริงๆวันนี้เราเตรียมเมนูพิเศษที่จะมาแบบทำให้พี่ๆได้แบบลองชิม ซึ่ง ก็เอาเป็นเฉพาะ lucky fan ที่ชิมดีกว่าเนาะเพราะว่าเพื่อความแบบว่าปลอดภัย
ใช้คำว่าปลอดภัยนะคะ
ทุกคนก็ต้องร่วมส่งกำลังใจให้พี่ๆที่จะได้รับประทานอาหารนะครับ
เออ แต่ต่อให้ไม่ปลอดภัยจะกินกันไหมคะ เออเป็นไงชื่นใจ
ส่วนใหญ่เหรอฮะ ทำอะไรนะจะทำอะไรนะ
ทำอะไร
มีไก่ฉีก
ค่ะใช่ไหมคะใช่เมนูนี้ไหมคะ
ใช้รสดี
เออ และต้องเป็นรสดี
ไม่
ไม่
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาลดเกลือลง
นี่
15% ก็จะมีความกลมกล่อมเพราะฉะนั้นมันก็นัวๆได้เลยไม่ต้อง
อะไรอะไร
ไม่ต้องมีอะไรเพิ่ม
อ๋อไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเลย
ใช่
นั่นก็คือ
อันนี้ยังไม่ใช่อันนี้ปิดท้าย
เอา
หยิบให้ดูเฉย
วัตถุดิบหลักก็คือนี่เส้นสปาเกตตี้ที่เราลวกไว้ครับนี่อันนี้เราลวกไว้แล้ว
เนี่ย
แล้วก็ มี เบคอนแล้วก็กระเทียมพริกไทยครับ
ต้องครับนี่ก็เป็นหลักๆของเรานะ
ใช่ หลักๆของเราแล้วก็
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ
ขาดไม่ได้ก็คือ
รสดีไม้เนี่ยคร
นี
ั
เอ
บ
่
เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ดีมากๆนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่อยากทำให้อาหารอร่อย
๊
ครับ
มีความนัวแล้วก็มีความเค็มที่กำลังพอดิบพอดี
ใช่
เทลงไปแล้วในปริมาณที่เหมาะสมก็จะ พอดีแล้วก็ทำให้คนที่คุณรักหรือทำให้ตัวเองทานก็ได้เหมือนกันนะคร
ใช่ จัริงๆทุกคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วพริกไทยกลิ่นหมูกลิ่นของกระเทียมอยู่ไหนเขาอยู่ในนี้หมดแล้ว
บ ใช่
เออ
ว่าแม้ว่าเราจะลดปริมาณความเค็มลงเนี่ยแต่ว่า
ใช่
ทั้งกลิ่นทั้งเรื่องรสชาติใดๆเนี่ยก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะอร่อยน้อยลงมีแต่อร่อยเพิ่มขึ้นนัวเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ
ครับผม
โอเค วันนี้เขาแบบว่าพูดคุยแบบดูมีแบบสาระเนื้อหาแบบจริงจังนะคะ ปกติเขาเป็นแบบนี้ไหมคะน้ำปิง เอ เป็นคนจริงจังอยู่แล้วแบบนี้อยู่แล้ว <laughs>
ครับ ได้อะไรบ้างเพราะว่าเขาก็พาเรากินลาลาบลาบใช่ไหมลาบ
โอเค แล้วย่า
ลาบลาบ อ่าโอเค
สำคัญละนี่
และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ
รสดีไหม
<laughs> ต้องมีสำเนียง
เอา
ดีไหม
นี้ด้วยคนใต้
เอา
จริงๆก็อยากจะบอกว่ารสดีไหมนะครับเขาก็มี
ครับยังไง
เขาเรียกว่าอะไรปริมาณที่แนะนำในการใส่อยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะแบบกะให้โอเคอะไรเงี้ยก็
อ่า
ใช้เป็นอย่างนี้ได้ถ้ามีอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
ช้อนตวงช้อน
ครับ
ก็อย่า
ตวง
เธอก็อย่าใส่เยอะเกิน
ปริมาณพอดีพอดี
เราก็รู้ว่าบางทีแกก็มักแซบเกินแกก็อาจจะใส่เยอะแต่ว่าสูตรนี้เขาก็
มักแซ่บเหรอ
เพิ่มความกลมกล่อมลงตัวมาเนาะ
ได้ครับ
สำหรับพอชั่นนี้น้ำปิงก็จะใส่อยู่ที่3 spoon นะฮะ
ครับ
บางคนแบบอุ้ยเยอะไปไหมจริงๆมันเยอะไปไหมคะน้ำปิง
จริงๆมันก็ไม่เยอะไปครับคือไม่ต้องกลัวผมรู้ว่าที่บ้านคุณใส่เยอะกว่าผมอีก ผมมาใส่น้อยแล้ว
นี
คุณน่ะใส่เยอะแน่นอนผมรู้
่ ปกติใส่กันเยอะไหมคะ มีทั้งเยอะแล้วก็ไม่เยอะนะคะแต่ว่าไม่ต้องมองว่ามันเยอะไปนะเพราะว่าอันนี้อย่างที่บอกเราทำ3 portion นะคะก็เลยใส่รสดีไมล์ 3ช้อน
ใช่ใช่ใช่ฮะ ซึ่งอันนี้มันจะมีความแบบเขาเรียกว่านัวขึ้นกลมกล่อมขึ้นแล้วก็สามารถใส่ได้ทั้งแบบอาหารไทยแล้วก็อาหารฝรั่งหรืออาหารชาติไหนก็ได้เลยที่ต้องการความแบบ
นัวขึ้นกลมกล่อมขึ้น
แซ่บอะไรเงี้ยครับ
ครับ
นะคะมีการส่งเสียงด้วยแล้วตอนนี้เราใส่รสดีไมล์ลงไปแล้วทุกคนได้กลิ่นหอมไหมคะ หอมมากใส่ปุ๊บหอมปั๊บเลยเพราะว่ารสดีไมล์ของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมเต็มๆของหมูกระเทียมแล้วก็พริกไทยด้วยนะคะ
โอเคฮะ
ช่วยกันช่วยกันนะคะสองสาวว่าเป็นกำลังใจให้แต่ว่าก่อนเสิร์ฟเดี๋ยวเราขอเก็บภาพอาหารจานนี้ก่อนนะคะเป็นฝีมือของเก่งและน้ำปิง
ครับได้ได้
เป็นไงเฮ้ยฝีมือน้ำปิงก็ไม่ธรรมดานะเป็นไงบ้างคะลีลาได้ไหมคะ
นี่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 
ได้เสียงเบาเสียงเบามาก
อืม
พอได้ไหมคะฝีมือประมาณนี้ มีกำลังใจขึ้นมาทันที
คือบอกเลยว่าจริงๆแล้วอาหารจานนี้เนี่ย
ครับ
น้ำปิงก็รู้สึกว่าพี่เก่งเขาก็ดูตั้งใจทำเป็นอย่างมากนะครับ
อ่า
เพราะว่า ปกติเราก็คงได้กินเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะเนาะ จะมีผงอะไรมาให้กินบ้างแต่ว่า วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยทำเมนูสุดพิเศษนี้ขึ้นมา
เดี๋ยวจะเหมารสดีมายไปเลยจะทำวันละสัก100 เมนู
<laughs> อ๋อ
ให้กินกันแบบจุกๆไปเลย
ครับผม
นะคะแล้วตามด้วยกระเพรากรอบ
อุ้ยน่ากินอยู่นะ พูดไปเล่น
นี่นี่นี่
นี่
หมายถึงอาหารเหรอครับ
มาค่ะ อุ๊ยอุ๊ย
ถูถูถูของหน่อย
หมายถึงรสดีมาย
อ่า
พอมีกลิ่น รสดีมายปุ๊บน่ากินเลย
คุณดูผมจัดจานแบบ
อ่ะ
fine dining มากเลยนะเนี่ย
Fine dining
นี่ครับ
มาค่ะเสร็จโอเคเดี๋ยวถือจานแล้วก็เดี๋ยวมองกล้องเลยค่ะเก็บภาพสาวๆเก็บภาพได้นะนี่คือหน้าตา ของเมนูนี้นะคะ ที่เป็นฝีมือของเก่งและน้ำปิง เอ๊หน้าตาดูดีมากและที่ขาดไม่ได้เลยค่ะเมนูนี้อร่อยลงตัวเพราะ ขอบคุณค่ะโอ้โห ขาดไม่ได้จริงๆตอนนี้เรามีโปรด้วยนะที่กูเม่พารากอนนะคะซื้อ2ซองได้กระเป๋าผ้าแล้วโปรโมชั่นวันนี้วันสุดท้ายอ่ะเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเชิญสองสาว ถ่ายด้วยกันนะ
ยิ้มแปลกๆนะครับ คุณรสดีและคุณไมค์
<laughs> เอ๊ะอยากชิมหรือไม่อยากชิมนะคะอ่ะ
โอเค
ขอถ่ายภาพใกล้ๆกันนิดนึงนะคะ
ครับ
อ่ะมองกล้องค่ะ
ใช่
ตื่นเต้นสองสาวตื่นเต้นเราเข้าใจเราเข้าใจ เราเข้าใจเธอมากๆอิจฉาไหมคะ เอาไม่อุ้ยเพื่อนเราอยู่ในตำแหน่งนี้เราก็ดีใจแต่ฝั่งนี้บอกมากนะคะเนี่ยคนเนี้ย
เขาดีใจ
ออกเก้าอี้ใจ
อยากจะชิม
โอเค
ที่บ้านผมเป็นแบบนี้ทุกงานแหละ
นะอ่ะ หรอ
อยากชิม
เอาอยากช
ผมิ
ม
โอ้ยพี่ๆข้างหลังที่ไม่ได้ชิมเสียใจแย่เลย
แล้วเราจะทำยังไงกันดี
ไม่เป็นไร
มีอะไรเยียวยาจิตใจเขาไหม
พี่คนแรก
ได้ไหมคะ อ่ะงั้นเดี๋ยวให้ลงไปพักผ่อนด้านข้างก่อนนะคะเดี๋ยวเราขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ได้ครับ
อร่อยไหมชิมหรือยัง
นะคะ อ๋อยังไม่ได้เอาเข้าปากเลย
เนี่ยผมจะรอจนกว่าพี่จะชิม
ไม่รอดู react เนี่ย
อ๋อ อุ๊ยตายแล้วกดดันเลยอ่ะ ข้างหน้ากดดันขึ้นมาทันที ยังไม่ทันกินเลย อ่ะกินแล้วกินแล้วคอมเมนต์ขึ้นมา
เป็น
คือ
หน่อย
ไงฮะ
ที่นั่งไหนที่บอกว่าไม่อร่อยปุ๊บเดี๋ยวเรามีกดปุ่มแล้วก็อีตกลงไปในหลุมเลยทันทีอ๋อ
ไม่ได้ ดูโหดอยู่นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาเป็นแฟนคลับเราเขาเป็นแฟนคลับเรา
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ยังไงเราต้องอร่อยอยู่แล้ว ทานให้อร่อยนะครับ
โอเค อ่ะเดี๋ยวให้ทั้งสองคนไปพักก่อนนะคะ